อันนี้ตั้งกระทะจะผัดเผ็ดงูเห่าได้งูเห่ามาหนึ่งตัว
รอบแรก
อาเวศกำลังจัดการ มาแล้วครับ
โอ้โห
พ่อครัวหัวป่ามาแล้วครับ
โอ้ย
ผัดคั่วว้าวนี่ ผัดเผ็ดงูเห่า
ไม่หรอเป็นธรรมชาติไม่ใช่เหรอชอบธรรมชาติ
อยู่ไร่อยู่นาตากฝนทำกับข้าวครับเลิศมากอาเวทไม่เอาตะหลิวไว้ไว้ให้ไหมนี่อาเวทเร็วเร็ว เร็วไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ เพิ่นไปเพิ่นไม่ยอมเอาตะหลิวไว้ให้เฮาแหม เร็วไม่ไม่
มองเห็นแล้วเหรอ
นี่อาเวทส่องไอ้แบตลงเห็น
ตลอดต้องเปิดแฟลชนะฮะ
ไม่ได้เปิดลูก
โอ้นี่ไงฟ้าเสียงว่าร้อน
ล้างระบบจิตยาน ล้างยัง
ไม่ล้างกินเลย
ไหนเอาถ้วยได้มาดูนี่
มั่นใจค่ะ
ต่ำนั่นน่ะ
อันนี้คืองูเห่าสับนะครับ
ไม่
งูนะครับ
นี่เพลงนี่กระเป๋า
งูนะครับ อันนี้งูจริงๆเอาเอาเอาเวทเอาตะหลิว
เฮ้ยมันกินไม่ทันเขา
โอ้ยกะกินเจ้านะคือว่ากินน้อยเดียว
ออกดู นี่งู
มันไปตามเอง
อ่าโอเค
ก็จะกินเจ้าน้อยเดียวนึงเจ้าก็มา
ลืม
ไอ้ยะไอ้มาตามเองนะ
ลืมถ่ายทำตอนทำให้ดูตอนเผา
ที่ของเพื่อนที่ของต่ำ
ลืมเพิ่งนึกขึ้นได้ มีชิ้นส่วนไหนที่แสดงว่าเป็นงูบ้างไหมเอาให้ดูที่เด็กจะหาว่าเราโกหก
อืม
ว่าเป็นงูจริงๆ
มันจะแย่
บอกสับหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ทำลายหมดเพราะว่าทุกคนบอกว่า ตอนแรกว่าจะหั่นเป็นท่อน อาอาซิ่งอาเวทน้องแบงค์บอกบอกว่า ไม่กล้ากิน อย่าให้เห็นตอน <laughs> อย่าอย่าให้เห็นว่าเป็นงู เราเลย อันนี้หลอกลวงนะเนี่ย แล้วอาเวทฝนตกแล้ว
ไม่ละชุบคอยอยู่บ่
ฝนตกฝนตก
ล่มไปกลาง
ผัดงูตากฝน
มีร่มไหมเอาร่มมากางหน่อยเร็วเดี๋ยว ฝนตก ฝนตก
ซื้อน้ำไม่ต้องซื้อน้ำเลย
เอาผัดงูตากฝน
เย็นมากเลยฮะ
หายังนะเนี่ยนี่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 
ใจเย็นมากเลย
เดี๋ยวเอาโอ้ไปก่อน
ฝนตกหนักเลย
โอ้ ยเออฝนตกครับ
ฝนตกครับ
ไปไป
เข้าไป เข้าไป แล้วก็เข้ามา
ขาดตอนเลย
ข้างโอ้โห
โอเค กับข้าวสองชุด อันนี้อีกหนึ่งชุด ชุดของสุภาพสตรี
เต่ากะเพราที่เลิก
อันนี้ชุดของสุภาพบุรุษ
ของ
ของอาปูปะ
อืมแปลกะเพราไออยู่สวนอาปู โอเค ฝนตก ผัดงูเห่า โอ้ยน่ากิน
ไฟมันแรง
ก่อนมากพอ
โอ้ ฝนตก
นี่กระดาษ
เอา
อืม
หน้าตาดีจังเลย
เรียบร้อย ผัดกะเพรางู
ที่ได้ทำหน้าอร่อยที่สุดเลยค่ะ หอมเลยนะหอมจังเลยเนี่ย
ผัดกะเพรางูครับ
ใจคอไม่ดีเลย
ใจคอ ใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี กลัวอดใจไม่ไหว น้องโฟมบอกว่า น้องโฟมจะกิน น้องโฟมใจคอไม่ดี ร้านไหนจะคนดูคนหน้าตาใจคอไม่ดีดิกลัวอดใจไม่ไหว
หอมมาก
หอมมาก ผัดกะเพรางูเห่าฝีมือของอาเวท
ใช่ สเน็กบ็อกบ็อก
สุดยอด อ่ะเป็นไงฮะเอาเอาใหม่เอากินใหม่ดิ
อืม
เอาน้องตักใส่ปากใหม่ดิเร็วๆดูสิไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
เอาไว้เขาต้องกินมัน
ว้าวโอ้โห มีใบมะกรูดด้วย โอ้โห ลวกปากนะ
บัก
กินของแท้ของแท้เลยกินของแท้ได้เนี่ย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
หัว
สุดยอด
ยกโป้ด้วยไหม
ยกโป้ได้ไหมโอ้
อย่าซักไหน
อร่อย มาเด้อแอลเอ้ยกินผัดงูเห่าเด้อแอลเด้อ ชวนแอลชวนแอลชาวคุ้มทุกคนเด้อเจ๊ต้นมาคุณหมอแว่นหมอหญิงหมอชัย
เนี่ยบีไม่เชื่อผม
ตาทอง
โอ้
แล่มาเด้อผัดงูเห่า
หอมหอม
แต่พ่อเขาจะพูด
ใส่ผมให้มันนะ
ผลผลิตของเรา
อืม
แสงสะท้อนก็เจอหมดแล้ว
อ้าว
นี่หมักถั่ว สุดยอด
อันต้น
เส้นระบบนี้
ที่ค่อยปุ๊นะ มันเหลืออยู่ต้นเดียวต้นอื่นมันตายหมดกะเป็นมาดกดกระเบ้อมีต้นเดียวนะ
ปลูกเองโอ้โห
แสดงแสดง
ผลผลิตปลูก
แสดง
ของตะเวทเสียบ
เองนั่นนี่
ผลผลิตผลผลิต
ได้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นใบด่างเนาะมันเป็นอะไรเป็นโรคเหรอ
ก็สายพันธุ์มันไงลูกที่เขาขายกันนั่นดี
นะแซ่บเด้อหวานผม
สายพันธุ์ด่างนะ โอ้กล้วยด่าง
ไม่ต้องล้าง
เอากินโชว์ดิ
เราไม่ได้ใส่สารเคมีเรากินเลย
กินโชว์ดิ
โรงงานข้างๆไม่ไหลผ่านเข้า
ผักปลอดสารพิษนะฮะ
อันนี้อะไรอาหารวันนี้
เออ
วันนี้
ส้มปลาทอด
ไม่ได้ฉีดยา
โคแมง
โคแมง
ก็ยังอะดีเว้ยเอออันนั้นก็ได้
นิยมไทย
ไอ้บอกไม่ให้เอาโหลานเอาที่ไทยเอานี้เอาไหม
แกงโค ปลาส้ม อันนี้ก็